สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงวันศุกร์นี้นะคะ โดยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนั้นก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ยังมีมวลอากาศเย็นในระดับกลางแผ่ปกคลุมลงมาที่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ก็จะส่งผลให้ช่วงนี้นะคะจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมาได้อีกเล็กน้อย และจะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้าด้วยค่ะ ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นี้นะคะ ก็ยังคงมีฝนตกหนักที่บริเวณตอนล่างของภาคนะคะ เนื่องจากช่วงนี้กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้ก็ยังคงมีกำลังที่ค่อนข้างแรง ส่งผลให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ช่วงนี้ทะเลก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร และจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนี่จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เช่นกันค่ะ ระยะนี้พื้นที่ภาคใต้ให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก รวมไปถึงคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ด้วยนะคะ ในส่วนของชาวเรือให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ และในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะคะ จะแผ่ปกคลุมลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบน ในขณะที่กลุ่มฝนนะคะในบริเวณทะเลจีนใต้นั้นจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมแถวๆบริเวณปลายแหลมยวนนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้มีกระแสลมตะวันออก พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล และภาคตะวันออกนะคะ จะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้น ในขณะที่กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะมีกำลังที่แรงขึ้นนะคะทำให้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เองก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง รวมไปถึงคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั้นจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ แล้วกลับมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาครวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรใน เจ็ด วันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศา มีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศา บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศา ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสาม องศา ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ปิดท้ายภาคใต้ตอนบนยังมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนอง ตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ